นี่คือสรุปดราม่าโหนกระแสสำนักสมุนไพรมรณะ แม่พบเนื้องอกญาติพาไปรักษากินน้ำหมักฉีดเข้าเส้นเลือดเสียชีวิต แม่ของอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเริ่มมีอาการหลงลืมเฉียบพลันพาไปตรวจ MRI พบว่าในสมองมีเนื้องอกหลายก้อนหมอบอกว่าไม่สามารถผ่าตัดได้ครอบครัวเริ่มหมดหวังจนได้มีญาติคนหนึ่งแนะนำให้ไปรักษาที่สำนักสมุนไพรแห่งหนึ่งสถานที่คล้ายสำนักสงฆ์ในภาคตะวันออกของไทย แม่เริ่มเข้ารับการรักษาโดยกินน้ำหมักสมุนไพรฉีดวิตามินทานยาหมักและที่สำคัญคือฉีดน้ำสมุนไพรเข้าหลอดเลือดอ้างว่าเป็นการล้างพิษตามศาสตร์ธรรมชาติบำบัดแม่มีอาการอ่อนเพลียตัวซีดลงเรื่อยๆแต่ก็ยังเชื่อว่านี่คือการรักษาจนในวันที่ 6 อาการทรุดหนักและเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ลูกสาวของผู้ตายเป็นยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์เธอเก็บข้อมูลทุกขั้นตอนถ่ายคลิปไว้ทั้งหมดเธอเล่าเหตุการณ์ในโซเชียลจนกลายเป็นข่าวใหญ่เธอยืนยันว่าแม่ถูกฉีดน้ำหมักจริงและไม่ได้อยู่ในความดูแลของแพทย์ฝั่งสำนักสมุนไพรอ้างว่าไม่ได้ฉีดแค่ให้กินสมุนไพรและสวดมนต์แต่พยานยืนยันว่าที่นั่นมีคนฉีดน้ำเข้าเส้นจริงและไม่ใช่เคสเดียวมีอีกหลายคนเข้ารับการรักษาแบบเดียวกัน รายการโหนกระแสเชิญหมอจากหลายแขนงมาร่วมวิเคราะห์หมอยืนยันว่าการฉีดของเหลวที่ไม่ผ่านมาตรฐานเข้าเส้นเลือดอาจทำให้เสียชีวิตได้ทันทีเพราะเสี่ยงติดเชื้อรุนแรงกรณีนี้จึงอาจเข้าข่ายเจตนารักษาโดยไม่มีใบอนุญาตหรือถึงขั้นกระทำโดยประมาทจนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเหตุการณ์นี้สะเตือนใจคนทั้งประเทศเตือนให้สังคมระวังการหลงเชื่อวิธีรักษาทางเลือกโดยไม่มีหลักฐานหรือการรับรองทางการแพทย์